อย่าให้เห็นร่องรอยและที่
แม่ แม่จ๋า
เพื่อบังเอิญเกิดห่วงเขา
ไปเอาคนนั้นออก
คนช้ำที่อำภวา จะได้ปัญหา ยิ้มมารับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ก็ขอสองเพลงแค่นี้ก่อนนะแล้วรอนะเผื่อวันไหนที่เขาเรียกผมไป ออกรายการดวลเพลงชิงทุนนะฮะตอนนี้รอคิวอยู่นะคิวยาวนิดนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับลูก
ขอบคุณมากครับ
ปรบมือดังๆให้กับพี่ตีครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงฝากไปด้วยนะครับแล้วก็ ติดตามผลงานของพี่ตีได้นะครับอีกไม่นานกับรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับในช่วงนี้นะฮะทราบข่าวว่าน้องลีโอด้านหลังพร้อมแล้วเนาะ
มานานแล้วเหรอครับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้น้อง เช็คระบบก่อนแล้วกันเนาะนะครับ อดใจรออีกครู่เดียวครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานของน้องลีโอนะครับได้ทำการเช็คระบบนะครับนะครับทีสักครู่เดียวนะครับแม่ๆตอนนี้ แม่ๆของน้องลีโอฮะส่งเสียงดังๆให้กับน้องลีโอดังๆสักครั้งครับ นี่เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ วันนี้ทราบข่าวมาว่ารถค่อนข้างติดนะครับก็เลยทำให้น้องถึงช้านิดหนึ่งยังไงกราบประทานอภัยทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจนะครับแล้วก็ทราบข่าวว่ามีแฟนคลับจากต่างสถานที่นะครับเดินทางมาชมน้องลีโอตรงนี้ด้วยนะครับมากมายกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจบจากน้องลีโอนะครับพวกเราทีมงานประทักษิณยังอยู่กันอีกหนึ่งช่วงสุดท้ายกันนะครับยังไงก็สำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีกันนะครับยังพอมีโต๊ะว่างกันอยู่นะครับเรียนเชิญกันนะฮะ และในช่วงนี้ครับ ขอเสียงดังๆให้กับแชมป์200 สมัยจากรายการ ไมค์หมดหนี้น้องลีโออธิปครับ ปรบมือดังๆให้กับน้องลีโอครับ
หอม เอ่ย หอมดอกกระถิน รวยระริน กล้าวกลิ่นกองฟางเห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริมบึงสวัสดีครับ